มีหลายคนถามว่าเราจะพูดหรือสื่อสารด้วย storytelling จำเป็นต้องใช้เรื่องราวของตัวเราเท่านั้นใช่หรือไม่ คำตอบคือ ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วเทคนิคของ storytelling มีมากมาย เพียงแต่ว่าการใช้เรื่องราวของเราเนี่ยมันทำให้เกิดความน่าสนใจ และเราก็อินไม่ต้องท่องจำอะไรมากมาย เพราะมันเป็นเรื่องของเราเอง แต่ถามว่าแล้วเราใช้เทคนิคอื่นๆได้ไหมได้แน่นอนค่ะ มาดูกันค่ะว่าเรายังมีเทคนิคอื่นๆ ในการที่ทำให้ storytelling ของเราน่าสนใจน่าติดตามได้อย่างไร ง่ายๆเลยค่ะ สมมุติตอนนี้นะคะ เราจะต้องการให้ทุกคนฮึกเหิม มีความเป็นผู้นำ แล้วเราก็บอกว่าผู้นำมีความสำคัญอย่างไร leadership ภาวะผู้นำมันสำคัญมากๆเลยนะ เพราะมันจะต้องนำพาทีมงานไปสู่ความสำเร็จ เมื่อมีปัญหาผู้นำต้องเป็นคนตัดสินใจ ถ้าผู้นำไม่สามารถตัดสินใจได้ดี สื่อสารไม่ได้ดี ทำโน่นทำนี่ไม่ได้ดี องค์กรก็ไม่สามารถนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ดังนั้นผู้นำจึงมีความสำคัญมากๆกับองค์กร เราอาจจะสามารถสื่อสารแบบนี้ได้ แต่ว่ามีกี่คนคะที่จะเข้าใจเข้าถึงและเห็นความสำคัญของการเป็นผู้นำ งั้นเรามาลองดูเทคนิคนี้กันนะคะ ว่ามันจะแตกต่างจากตอนแรกอย่างไร สมมุติว่าตอนนี้ทุกคนนะคะกำลังจะเดินทางด้วยเครื่องบิน เป็นผู้โดยสารบนเครื่องบินลำหนึ่ง แน่นอนค่ะคนที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการก็คือ ตึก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 บางคนอาจจะบอกว่านักบิน บางคนอาจจะบอกว่าก็กัปตันเครื่องบิน นั่นแหละค่ะ คือผู้ที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายปลายทาง นั่นหมายความว่าอะไรคะ กัปตันคนนี้เขาต้องรู้ใช่ไหมคะว่าเส้นทางการบินเป็นอย่างไร และถ้าเกิดในระหว่างเดินทางค่ะ มันอาจจะมีสภาพอากาศแปรปรวน หรือมีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นหลุมอากาศนู่นนี่นั่นที่เราคาดไม่ถึง ใครเป็นคนต้องตัดสินใจคะ ก็ต้องเป็นกัปตันเครื่องบินนั่นแหละค่ะ ที่เขาจะต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดี จะลงจอดอย่างไรดี หรือจะต้องใช้วิธีการอย่างไร เพื่อขับเครื่องบิน พาผู้โดยสารทั้งหมดไปส่งถึงจุดหมายปลายทางได้โดยปลอดภัย นั่นหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าในระหว่างที่เรากำลังเป็นผู้โดยสารบนเครื่องบิน ชีวิตของเราฝากไว้กับใครคะ ก็ฝากไว้กับกัปตันนักบินนั่นเอง และในขณะที่เราเดินทางเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้ว คนที่เป็นผู้นำคือใคร ก็คือ กัปตันนักบินนั่นเอง ดังนั้นถ้ากัปตันนักบินคนนั้นมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญ และก็รู้วิธีการที่จะนำพาเครื่องบินไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย เราในฐานะผู้โดยสารหรือเป็นผู้ตามในขณะนั้น เราก็จะเดินทางได้ปลอดภัย ตอนนี้เห็นความหมายเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของความเป็นผู้นำแล้วยังคะว่าผู้นำเนี่ยมีบทบาทอย่างไรมีความสำคัญอย่างไรรับผิดชอบชีวิตของผู้ตามอย่างไรโดยเฉพาะเวลาที่เราเป็นผู้โดยสารบนเครื่องบินชีวิตเราจะรอดหรือไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับกัปตันนักบินนั่นเองและเปรียบเหมือนกับการทำงานค่ะในองค์กรถ้าผู้นำเราไม่สามารถที่จะนำพาทีมงานไปสู่ความสำเร็จได้ไม่รู้ว่าเมื่อเกิดปัญหาจะต้องทำอย่างไรต้องตัดสินใจแก้ไขอย่างไรเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จถ้าเราเป็นผู้ตามเราก็อาจจะต้องได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยแต่ถ้าเรามีผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่สามารถรู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรเราก็จะสามารถไปถึงจุดหมายปลายทางหรือเส้นชัยของเราได้ และถ้าจะให้ดีเราจะต้องไม่ต้องรอให้ใครมาเป็นผู้นำค่ะเราควรจะแต่งตั้งตัวเองค่ะให้เป็นผู้นำชีวิตของเราในทุกๆเรื่องเพื่อเราจะได้นำพาชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จไม่ต้องไปพึ่งพาใครค่ะและนั่นทั้งหมดคือความสำคัญของความเป็นผู้นำ เห็นไหมคะมันแตกต่างกันไหมเอ่ยตอนแรกที่บอกว่าผู้นำมีความสำคัญแบบนู้นแบบนี้ที่จะพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จกับการเล่าเรื่องราวที่เราเป็นผู้โดยสารและมีผู้นำคือกัปตันเป็นคนขับเครื่องบินที่จะพาเราไปสู่จุดหมายปลายทาง ความเข้าถึงเข้าใจในความสำคัญของการเป็นผู้นำมันไม่เท่ากันดังนั้นในการเล่าเรื่องครั้งนี้เราไม่ได้ใช้เรื่องราวของ ผู้เล่าแต่เราใช้ เรื่องราวที่ทุกคนสามารถสัมผัสจินตนาการเข้าถึงได้ด้วยการเปรียบเปรยเป็นผู้โดยสารกับกัปตันบนเครื่องบินนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งค่ะที่เราจะสามารถใช้เรื่องเล่าหรือ storytelling เพื่อจะสร้างขวัญและกำลังใจในการเป็นผู้นำเห็นความสำคัญของการเป็นผู้นำและเข้าใจเข้าถึงดีกว่าที่จะมาบรรยายว่าผู้นำมันสำคัญอย่างไรต้องมีแบบนู้นแบบนี้นะคะดังนั้นนี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่คนสามารถนำไปใช้ในการสื่อสารโดยเฉพาะพูดกับคนกลุ่มใหญ่กลุ่มมากได้ด้วยการนำเรื่องประสบการณ์ที่ทุกคนเข้าถึงและติดตามได้และถ้าอยากจะรู้ว่ามีเทคนิคอะไรอีกเดี๋ยวมาติดตามในคลิปต่อๆไปค่ะ